สวัสดีครับผมอาจารย์พี่เอนะครับ นั่งคุยกับทุกท่านหลาย EP จนผมยาวแล้วตอนนี้ ยังไม่ได้ลุกไปไหนเลยครับก็ EP นี้นะครับเรามาคุยกันต่อนะครับเมื่อสักครู่นี้เราคุยเรื่อง 4E ไปแล้ว 4C 8C ด้วยนะครับมี 4P ด้วยถ้าไปย้อนดูใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ อันเนี้ยเราก็จะมาคุยในเรื่องของการ back to the basic การทำ SWOT analysis นะครับแต่ถามว่า SWOT เฉยๆทำไหมมันเชยครับเราไม่ทำแบบนั้นนะครับเราต้องรู้ว่าเราจะเอา SWOT ไปทำอะไรต่อนะครับ AI จะเข้ามา plug in ช่วงไหนที่ทำให้เขาเรียกว่าศักยภาพธุรกิจเราดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น อย่างแรกเลย basic เลยนะวิเคราะห์ SWOT ก่อนนะครับทีนี้หลายท่านสงสัยทำไมผมเอามาแค่ S กับ W ไม่เอา O กับ T มาด้วยหลักการง่ายๆฮะอันนี้ขออภัยนักวิชาการทุกท่านด้วยถ้ามันจะ ขัดกับสิ่งที่ท่านสอนอยู่ต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่โดยส่วนตัวนะครับมองว่า S กับ W เนี่ย S คือจุดแข็งของเราใช่ไหมครับ W คือจุดอ่อนของเราใช่ไหมครับ O เป็นโอกาสโอกาสเนี่ย กับอุปสรรคตัว T เนี่ยนะตัว threat เนี่ยนะครับ ผมแยกแบบนี้ฮะ S W แก้ได้ปรับได้ทำให้ดีขึ้นได้นะครับแต่ O กับ T รู้ไว้ เห็นโอกาสแต่ไปควบคุมไม่ได้ไปแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมองเป็นเรื่องภายนอก S กับ W เป็นเรื่องภายใน O กับ T เป็นเรื่องภายนอกเพราะฉะนั้นใน EP ที่สอนก็จะขออนุญาตโฟกัสที่ S กับ W เพราะว่ามันจะถูกเอาไปใช้ต่อในการออกแบบสินค้าหรือบริการนะครับ เวลาที่ท่านวิเคราะห์ SWOT ตัวเองนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าให้วิเคราะห์ด้วยใจที่เป็นกลางมากๆอะไรดีก็บอกดีอะไรไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับแต่ตรงนี้ให้ทริคมาครับให้ทริคมาเวลาเราจะวิเคราะห์จุดแข็งเนี่ยเราวิเคราะห์3ประเด็น นะครับ3ประเด็นใหญ่ๆ นะครับ ประเด็นที่1คือวิเคราะห์ตัวสินค้า นะครับประเด็นที่2คือวิเคราะห์ตัวบริการประเด็นที่3คือวิเคราะห์เรื่องคนครับสินค้าเราเจ๋งอย่างไรมีจุดแข็งอะไรมีประโยชน์กับลูกค้าอย่างไรบริการเราดียังไงนะครับเข้าถึงขนาดไหนมัดใจลูกค้าได้ขนาดไหนสุดท้ายคือคนของเราเป็นยังไงครับมีทักษะอะไรบ้างนะครับ มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างอันเนี้ยวิเคราะห์3ประเด็นนะครับสินค้าบริการคนนะครับบางคนถามแล้วต้นทุนวิเคราะห์ตรงไหนต้นทุนอยู่ตรงสินค้านั่นแหละฮะ นะครับว่าสินค้าเราควบคุมต้นทุนได้ขนาดไหนบ้างจุดอ่อนก็เช่นกันครับ จุดอ่อนเนี่ยเราจะวิเคราะห์สินค้าเรามีจุดอ่อนที่ต้องปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างฟังก์ชันไหนที่ลูกค้าร้องเรียนบ่อยๆนะครับเราจะได้มาปรับปรุงส่วนนั้นนะครับบริการเรามีช่องโหว่อะไรบ้างคนเราต้องรับการพัฒนาอะไรบ้างเวลาเราทำวิเคราะห์ SWOT แบบเฉพาะ S กับ W เนี่ยครับสิ่งที่เราเห็นนะครับตัวจุดแข็งจะถูกแปลงร่างไปเป็นการดีไซน์นวัตกรรมสินค้าหรือบริการบางอย่างให้กับลูกค้า ตัวจุดอ่อนจะเป็นแผนพัฒนาหรือแนวทางในการปรับปรุงยกระดับธุรกิจของท่านเองนะครับแยกออกจากกันนะครับพอเราได้จุดแข็งมาแล้วได้จุดอ่อนมาแล้วเราจะไปอันนี้คือเรียนรู้ตัวเองนะ S กับ W คือรู้ตัวเองเขาเรียกว่ารู้เราเนาะรู้เราว่าเราเป็นอย่างไรเจ๋งขนาดไหนแล้วก็มีอะไรบกพร่องบ้างทีนี้ต้องไปรู้เขาต่อรู้เขาเนี่ยผมให้ template นี้นะครับให้ template นี้ template นี้นะครับ อย่างแรกที่ต้องรู้คือลูกค้าท่านมีปัญหาอะไรครับ ดูนะฮะเดี๋ยวผม mark ให้ดูนะอันนี้ แล้วกัน ลูกค้ามีปัญหาอะไรอยู่ครับ นะครับ list เป็นข้อเลยครับปัญหาด้านสินค้าปัญหาด้านบริการปัญหาด้านคนของเราหรือปัญหาเรื่องอื่นที่เป็นปัญหาชีวิตเขาที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเราอันนี้เอาให้ชัดเจนนะครับลูกค้ามีปัญหาอะไรเช่นลูกค้ามีปัญหาว่าขาดโปรตีนนะครับแต่ว่าฟันที่จะเคี้ยวก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีปัญหาว่าพวกโปรตีนที่เป็นแท่งในปัจจุบันเนี่ยกินไม่ได้ pain point คือมันแข็งเกินไปมันไม่สามารถกินได้แบบนี้คือปัญหาลูกค้าเราเรียก pain point นะครับยิ่ง pain point เยอะ ก็จะยิ่งทำให้เรารู้ว่าเราควรจะพัฒนาตัวเองไปในเรื่องไหนในขณะเดียวกันสิ่งที่เราต้องรู้ต่อคือเขาอยากได้อะไรจากเราครับความคาดหวังของลูกค้าลูกค้าอยากได้อะไรจากเราครับลูกค้าอาจจะอยากได้สินค้าที่กินง่ายรสชาติดีไม่หวานจนเกินไปดีกับสุขภาพเขาอยากได้อะไรสิ่งที่เขาอยากจะได้เราอาจจะยังไม่มีนะครับแต่มันจะเป็นแนวทางในการพัฒนาพอเรารู้ปัญหาลูกค้าเรารู้ความคาดหวังของเขานะครับเราก็เอาตัวนี้ฮะ เอา strength เราเนี่ยเห็นไหมเอาจุดแข็งเรานี่แหละ นะครับจากการวิเคราะห์ SWOT มาก่อนหน้านี้นะครับเอามาตอบซิว่า บริการหรือนวัตกรรมอะไร ที่เป็นจุดแข็งเราแล้วช่วยแก้ปัญหากับลูกค้าได้ เงื่อนไขคือปัญหาลูกค้าที่ใส่มาทุกข้อต้องถูกแก้ด้วยบริการหรือนวัตกรรมของเราได้ทุกข้ออะไรที่เราไม่มีแต่เรารู้ว่ามันทำได้ให้เขียนเติมลงไปนะครับในขณะเดียวกันเรื่องความคาดหวังของลูกค้าก็เช่นกันนะครับความคาดหวังของลูกค้า นะครับคือสิ่งที่เขาอยากจะได้จากเราแล้วไม่คิดว่าจะได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านก็ไปดึงเอาจุดแข็งท่านเองนั่นแหละนะครับมาใส่ให้เห็นว่ามันมีบริการหรือนวัตกรรมอะไรไหมที่สามารถจะทำให้ลูกค้าว้าวกับเราได้ว้าวเกิดจากอะไรครับว้าวเกิดจากการที่สมมติผมหิวข้าว ผมเดินเข้าไปในร้าน ผมได้กินข้าวหนึ่งจานผม happy ละอันนี้เรียกว่าพึงพอใจนะครับพอใจละหายหิวละแต่ผมกินข้าวเสร็จมีผลไม้มาบริการให้มีเครื่องดื่มพิเศษมาบริการให้มีส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยอันนี้เขาเรียกว่าผมไม่คิดว่าผมจะได้แล้วผมได้แบบนี้เรียกว่า wow factor นะครับกรี๊ดแตกอยู่ในร้านเลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ อยากให้ทุกท่านเนี่ยทำความเข้าใจกับ2เรื่องนี้ให้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ถึงปัญหาลูกค้านะครับแล้วก็การเอาจุดแข็งเข้าไปเสียบนะครับเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับเสร็จแล้วท่านเอา2อย่างนี้ฮะเดี๋ยวผมเขียนก่อน ท่านเอา2อย่างนี้เดี๋ยวนะเอาเลื่อนไปตรงนี้เลยแล้วกันอุ้ย นะครับ เอาเรื่องนี้ นะครับ กับเรื่องนี้ อุ้ย นะครับเอาเปลี่ยนไปละ เรื่องนี้กับเรื่องนี้นะเอามาบวกกันครับ นะครับท่านเอามาบวกกัน นะครับเอา1กับ2บวกกันแล้วสรุปให้หน่อยครับ เป็นคำสั้นๆนะครับเป็นคำสั้นๆ6ประโยคที่เป็นจุดขายสังเกตนะเราวิเคราะห์ SWOT มาเยอะมากเลยนะ S เนี่ยมาเยอะเลยแน่นอนเพราะเรารู้จักตัวเราดีนะครับจุดอ่อนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ S ท่านมาเยอะพอท่านทำแบบนี้ท่านทำตามนี้นะด้วยใจที่เป็นกลางนะเขียนปัญหาลูกค้าเขียนความคาดหวังชัดเจนนะท่านจะพบอย่างแรกเลยครับว่าจุดแข็งที่ท่านใส่มาเยอะๆมันถูกดึงมาตอบลูกค้าได้แค่บางข้อเท่านั้นมันไม่สามารถจะตอบลูกค้าได้ทุกข้อแปลว่าอะไรรู้ไหมครับแปลว่าถ้าคิดจะวิเคราะห์ธุรกิจของเราให้เริ่มต้นวิเคราะห์จาก pain point และความคาดหวังของลูกค้าแล้วมาเชื่อมกับจุดขายของท่านเองจุดขายทุกข้อที่มีไม่ได้แปลว่าจะ work ทุกข้อ แต่ถ้าจุดขายใดก็ตามสามารถทำให้ลูกค้าแก้ปัญหาเขาได้ได้ในสิ่งที่เขาไม่คิดว่าจะได้ทำให้เขาเกิดความจงรักภักดีหรือรักเราขึ้นมาอันนั้นน่ะถึงจะเป็นจุดแข็งที่เราเอาไปทำ content marketing ต่อเอาไปเขียนคอนเทนต์ต่อถามว่าทำไมต้องเป็นประโยคสั้นๆเกี่ยวกับจุดขาย6ประโยคด้วยเพราะเราจะเอา keyword 6ตัวนี้ไปสร้างงานบน AI ต่อนะครับเดี๋ยว EP หน้ามาดูวิธีการใช้งาน AI แบบนี้นะครับว่าเราจะสร้างกลยุทธ์การตลาดสร้าง Target Group สร้าง Business Model Canvas โดยใช้คอนเซปต์6ประโยคนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับเจอกัน EP หน้าครับ